สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ปู่พามาดูไผ่ด่างกาญจนานะครับไผ่ด่างที่ใบสวยขาวนะครับ ต้นนี้ปลูกได้อายุได้3 ปีแล้วครับ3 ปีได้แค่นี้เอง ต้นนี้เป็นไผ่ที่แลกกับเพื่อนชาวเฟซมานะครับ ตัวนี้ขยายพันธุ์ยากนะครับ ตอนก็ได้ออกรากยากนะครับ ปู่สงสัยปีนี้ต้องขุดครับ ได้3 หน่อปีนี้นะครับ3 หน่อ ท่านใดสนใจนะครับ โทรหาย่านะครับ 0867343078 สวนของปู่อยู่ติดถนนนะครับ หาง่าย ถนนสายพิษณุโลกหล่มสักนะครับ หน้าวนทรารีสอร์ทเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจไผ่แปลกไผ่สวยงามนะครับ ลองโทรปรึกษาย่าได้ครับ ครับให้รับชมกันแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีเดี๋ยวปู่ลืมแนะนำอีกตัวนะครับ ตัวโน้นนะครับเป็นด่างลายบ๊ะจ่างนะครับ ไผ่ลายบ๊ะจ่าง ตัวนี้ก็ปลูกได้ครบปีแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ลายสวย เพื่อนๆที่สนใจไผ่แปลกไผ่กลายพันธุ์นะครับ โทรหาย่าได้ครับ 0881565919 0867343078 ครับตัวนี้เดี๋ยวจะเหยียบแค่นี้ก่อนมั้ง